สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานมวยหย่งชุนกันต่อนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ Body Mechanic ต่อจากคราวก่อนนะครับ ทำไมคนที่ฝึกมวยหย่งชุนแล้วถึงได้มี แรงหรือพละกำลังที่ มากขึ้นกว่าคนปกตินะครับ อันนี้คือผมจะอธิบายให้ฟังเป็นหลัก วิทยาศาสตร์นะครับว่า ร่างกายของเราเนี่ยมันก็เป็นกลไกหรือเป็น mechanic อย่างหนึ่ง เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า อาจจะเป็นศัพท์ทางวิศวะสักนิดหนึ่งก็คือ solid mechanic กลศาสตร์ของแข็ง fluid mechanic กลศาสตร์ของไหล แต่ร่างกายเรานี่เป็น body mechanic นะก็คล้ายๆกับ mechanic of machinery ก็คือ เป็นกลไกของเครื่องจักรกลอันนั้นคือสิ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันที่เราได้พบได้เจอ นะครับ แต่ว่าร่างกายเรามันประพฤติตนคล้ายๆกับมีกลไกอะไรที่ทำให้เราสามารถ ส่งกำลังหรือมีแรงได้มากกว่าปกตินะ ในส่วนของมวยหย่งชุนเองนั้นนะเบื้องต้น อันนี้คือสมมุติว่าผมจะอธิบายให้ฟังเบื้องต้นว่า อันนี้คือเป็นกระดูกสันหลังของคนปกติก็จะมีลักษณะโค้งอย่างนี้ จะมีการดึงกันอย่างนี้ นะฮะอันนี้คือเป็นคนปกติ ก็คือคนปกติทำงานปกติ มีแรงปกติก็คือจะเป็นอย่างนี้ แต่มวยหย่งชุนเมื่อคุณดันเอว เก็บก้นกบปุ๊บหลังตรง ตรงนี้จะเป็นแนวส่งผ่านของแรง ที่คุณจะใช้งานได้มากกว่า ปกติ ดันเอวเก็บก้นกบเท้าหยั่งราก ร่างกายเป็นหน่วยเดียวกัน one unit หน่วยเดียวกัน หมุนเวลาหมุนเหมือนเปรียบเสมือนเราเป็นถังหมุน ถังทรงกระบอกหมุน อย่างนั้นก็ได้ ลักษณะแบบนี้ นะครับ คือลักษณะแบบนี้ การฝึกซิลิมเถาก็คือเป็นการฝึกม้าที่อยู่กับที่ นะครับ ส่วนล่าง จมต้องจมเท้าหยั่งรากฝังลึกกับพื้น ส่วนบนลอยแล้วก็ อ่อนหรือพลิ้วไหว บางคนก็จะเรียกว่าคล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกก็ได้ก็คือ จริงๆคือมันจะไม่ล้ม เพราะว่ามันจะอ่อนพลิ้วไปตามแรงที่มาต่างๆนะครับ ร่างกายเรายังคงสมดุลอยู่ได้ เอาวันนี้คือผมจะมาพูดต่อเรื่องของ power transmission ก็คืออย่างเช่นเราฝึกมวยหย่งชุนคราวที่แล้วผมก็สาธิตให้ดูว่าคือเท้าหยั่งราก ดันเอวเก็บก้นกบ เวลาเราจะส่งกำลัง หากมือเราสัมผัสกับปรปักษ์หรือสัมผัสกับประตูนี้ก็ได้ ผมก็จะมีความรู้สึกที่ส้นเท้านี้ เวลาส่งกำลังปุ๊บเอวบิด กระดูกเชิงกรานนี่ใหญ่จะเป็นตัวส่งกำลังที่มาก สังเกตกระดูกเชิงกรานนี้ใหญ่กว่าแขนเราเยอะเพราะฉะนั้นแขนตอนนี้เราไม่ใช้อะไรแขนจะต้องอ่อนถ้าแขนแข็งเกร็ง คุณจะส่งกำลังไม่ได้ ลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ย พอเรามีแรงเข้ามา รู้สึกมีแรงเข้ามาเราจะรู้สึกที่ส้นทันที บิดสะโพกเรากระดูกเชิงกรานเรา ส่งแรงออกไป จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือ ด้านข้างก็ลักษณะเดียวกัน ด้วยเท้าที่หยั่งลาก กระดูกสันหลังตรงแนวแรงก็จะผ่าน ลักษณะแบบนี้เลย จากพื้นวิ่งผ่านขาหลัง ไหล่ออกที่ปลายหมัด อย่างนี้นะฮะจะต้องมีความรู้สึกที่ส้น อย่างนี้ ทีนี้ จะขออธิบายนิดหนึ่งว่าอย่างในกรณีของ หมัดหย่งชุนกับหมัดของคนทั่วไปการต่อยแบบคนทั่วไปเปรียบเสมือนถ้าเปรียบเสมือนไม้นี้ ถ้าเป็นหมัดของคนทั่วไปที่ต่อยไปใช้ upper body เปรียบเสมือนคุณเอาไม้ตัวนี้เหวี่ยงลักษณะนี้ ฟาด ฟาด คนที่หมัดหนักหน่อยก็เหมือนกับไม้อันนี้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ ลักษณะฟาดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นหมัดหย่งชุนมันจะไม่ใช่อย่างนั้นหมัดหย่งชุนเปรียบเสมือนคุณ รับแรงตามแนวนี้คุณคิดดู แรงแนวนี้ จะแข็งแรงมาก อย่างถ้าเรามีม้าของหย่งชุนอยู่คนถ้ามาผลักเราแล้วเราผลักไม่ไปให้มีความรู้สึกเหมือนคุณไปเจอกับ ลักษณะแบบนี้ ผลักเท่าไหร่ก็คือผลักไม่ไปเขาจะผงะเองด้วยซ้ำไป ถ้าเขาส่งกำลังออกมาขาเขาดีด ซึ่งคล้ายๆกับสปริงนะ ก็จะปัดคู่ต่อสู้ให้กระเด็นออกไป ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหมัดหย่งชุนก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนส่งกำลังลักษณะแบบนี้ซึ่งจะแรงมากผมจะเปรียบเสมือนง่ายๆเหมือนกับการกระโดดถีบก็ได้ถ้าหมัดคนที่ชกทั่วไปเปรียบเสมือนกับคนกระโดดถีบคนชกมาเปรียบเสมือนคนกระโดดถีบกระโดดถีบเราปึ้งเราก็ถอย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 ไปลักษณะแบบนี้โอเคมันก็เจ็บ แต่ว่าแรงส่วนใหญ่ก็จะผ่านตัวเราออกไป แต่ในกรณีของคนที่ใช้หมัดหย่งชุนเนี่ยมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ถ้าคนใช้หมัดหย่งชุนเปรียบเสมือนว่า ถ้าเราไปต่อยปรปักษ์เปรียบเสมือนปรปักษ์เนี่ยยืน พิงกำแพงอยู่แล้วเรากระโดดถีบเขา เราสังเกตว่าลักษณะแบบนี้จะแรงมากจริงไหมครับจะสร้างความบาดเจ็บให้กับปรปักษ์ได้มาก นี่คือเป็นคำเปรียบเทียบที่ให้เห็นภาพได้ง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งยากอันดับแรกก็คือ การฝึกความรู้สึกที่ส้น ทำฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยซิลิมเผาไปเรื่อยๆ นะครับพอถึงฉ่ำกิ้วฉ่ำกิ้วก็ จะฝึกการใช้เอว ไม่ว่าจะชุดไหนก็ตาม ก็คือฝึกการใช้เอว นะครับบิวจีก็ยังต้องฝึกใช้เอว ลักษณะนี้ ใช้เอว หรือใช้สะโพกอาจจะเรียกสะโพกน่าจะถูกต้องมากกว่าแล้วก็ แม้แต่ถ้าชก อันนี้คือฝึกเบื้องต้น เวลาเราใช้งานจริง ก็ไม่ได้หันมากขนาดนี้อย่างนี้ไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่มากขนาดนี้แต่หมายความว่า ในการฝึกเบื้องต้นน่ะคนส่วนใหญ่โดยทั่วไปเอวไม่ได้ใช้ เพราะนั้นฝึกเบื้องต้นก็อาจจะใช้เอวเยอะหน่อย พอเราคล่องแล้วใช้งานจริงนี่แค่นี้เองเวลาชกแค่นี้เองปึ๊ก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  ปึ๊กแค่นี้เองจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น วันนี้ที่มาอธิบายถึงเรื่องของ body mechanics ของมวยหย่งชุน นะก็สรุปง่ายๆฝึกดันเอวเก็บก้นกบลำสลิมเผาให้ได้ นะลำนานๆลำให้ได้สักชั่วโมงหนึ่งช้าๆถ้าทำได้ถือว่าผ่านขั้นต้น กำลังส่งจะลักษณะต้อง กระดูกสันหลังตรงนะครับกระดูกสันหลังตรงการส่งถ่ายกำลังก็คือ เมื่อความรู้สึกมีความรู้สึกที่เท้าเวลาหมัดสัมผัสกับปรปักษ์ อย่างนี้คือมีความสัมผัสมีความรู้สึกที่ส้นเท้า แตะปรปักษ์ปุ๊บรู้สึกที่ส้นเท้าส่งกำลังโดยบิดสะโพก ก็จะส่งกำลังออกไป นะครับเปรียบเสมือนสรุปเป็นการสรุปครั้งเปรียบเสมือน การส่งแรงลักษณะแบบนี้ อย่างนี้ซึ่งแข็งแรงมาก ซึ่งแข็งแรงมากแล้วก็มีเสถียรภาพ ค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพดีมากนะครับ งั้นวันนี้ก็คือ เป็นการพูดต่อเนื่องถึง body mechanics เพราะว่ามีคนสงสัยกันมากว่าพละกำลังที่ มากมายที่ออกมาจากหมัดหรือฝ่ามือ หรือสันมือก็ตาม ที่แรงมากนั้นมาจากไหนก็คือมาจาก body เรา ง่ายๆเลยก็มาจาก body เราซึ่งคนโบราณหรือปรมาจารย์ ในสมัยก่อนนั้น ซึ่ง เป็นผู้คิดได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากนะครับผมก็เลยมีโครงการที่จะมีการสอนพื้นฐานมวยหย่งชุนเพราะว่าอยากจะให้สิ่งมหัศจรรย์เนี้ยได้เผยแพร่แล้วก็กว้างขวางออกไปโดยปกติแล้วการฝึกกังฟูหรือฝึกหย่งชุนจริงๆจะต้องมี อาจารย์ประกบอยู่ใกล้ชิดนะครับประกบอยู่ใกล้ชิดแต่ว่าที่ผมทำคลิปพวกนี้ขึ้นมาก็คือทราบว่าหลายคนก็ อาจจะมีความยากลำบากในการฝึกฝนอะไรต่างๆหรือหาผู้ที่จะฝึกสอนอะไร ต่างๆก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะเป็นส่วนหรือว่าเป็นตัวช่วย ลดภาระหรือบรรเทาไปได้ว่าโอเค คุณสามารถฟังผมอธิบายแล้วก็นำไปปฏิบัติเบื้องต้น อันนี้ถือว่าเป็นการฝึกพื้นฐานแล้วก็เบื้องต้นต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะทิ้งไว้เท่านี้แล้วก็โอกาสหน้าก็คงจะเป็นเรื่องอื่นต่อไป สวัสดีครับ